ด้านหน้าช่วยร้องด้วยนะครับ อยู่ด้วยกันจนไม่คุ้นเคย ได้มองเธอจนไม่คุ้นตา สิ่งที่ฉันเคยชินได้มาคือเธอคนนี้ เกิดเธอสักที ทุกเรื่องดีๆฉันมองไม่เห็น มัน อยู่ด้วยกันไม่เคยรู้ใจ ผ่านเธอไปเพิ่งจะรู้ตัว สิ่งที่มันเติมเต็มหัวใจฉันมันขาดหาย ทำไมครับ เธอทำไมมันเหงาจนใจแทบทนไม่ไหว ทุกเรื่องมันเปลี่ยนแปลงไป เพราะเธอ เอาช่วยร้องหน่อยแล้วมาแล้ว คนคนหนึ่งเพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญเกินใคร และเป็นคนเดียวที่ใจ แอบเก็บซ่อนไว้มานานสุดยอดครับ เกิดขึ้นโดยไม่ทันรู้ตัวไม่อาจจะฝืนความต้องการมันคงห้ามไว้ไม่ทัน เมื่อใจทั้งหมดของฉัน รักเธอ อยู่ด้วยกันไม่เคยเข้าใจ แต่เท่าไรไม่เคยเห็นค่า สิ่งที่ดูไม่ชินสายตาฉันมองข้ามไป ก็ไม่มีเธอทำไมมันเหงาจนใจแทบทนไม่ไหว ทุกเรื่องมันเปลี่ยนแปลงไปเพราะเธอ คนคนหนึ่งเพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญเกินใคร และเป็นคนเดียวที่ใจ แอบเก็บซ่อนไว้มานาน เกิดขึ้นโดยไม่ทันรู้ตัว ไม่อาจจะฝืนความต้องการมันคงห้ามไว้ไม่ทัน เมื่อใจทั้งหมดของฉัน รักเธอ นั่งกินข้าวก็ช่วยกันร้องเลยนะครับผม คนคนหนึ่งเพิ่งรู้ว่าเธอสำคัญเกินใคร และเป็นคนเดียวที่ใจ แอบเก็บซ่อนไว้มานาน เกิดขึ้นโดยไม่ทันรู้ตัว ไม่อาจจะฝืนความต้องกา มันคงห้ามไว้ไม่ทัน เมื่อใจทั้งหมดของฉัน รักเธอ ขอบคุณครับ งานในวันนี้ก็คืองานอะไรครับ งานอะไรนะ ผมรู้แล้วแหละว่าเป็นงานแบบเลี้ยงส่งแต่ผมไม่เข้าใจว่านี่ผมกำลังร้องอยู่ในงานแต่งงานหรือเปล่า เพราะว่าปัญหาหนึ่งคือพอมีโต๊ะจีนทุกคนก็ห่วงแต่จะกินข้าวถูกไหมฮะและให้ผมมาร้องกันทำไมนะฮะอันนี้นี่แอบสงสัยนิดนึงอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องกันนิดนึงนะฮะบางครั้งแต่ว่าผมยืนตรงนี้เนี่ยผมเห็นทุกคนก้มหน้าก้มตาแบบกินข้าวกันมากเลยนะฮะ นิดนึงนิดนึงนะฮะนักร้องอุตส่าห์มานะครับน้องส้มมาตอบเมื่อกี้ลงไปข้างล่างเวทีบอกพี่เตหนูบิ้วยากมากๆเลยค่ะเหมือนเขาไม่ค่อยเล่นกับเราเลยนะฮะก็ นิดนึงแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการช่วยนักร้องนิดนึงนะฮะบางทีคนมันเยอะนักร้องก็ entertain ไม่หมดนะครับขอบคุณตรงเสาตรงนู้นนะครับที่ยิ้มให้ผมนะฮะนี่แอบเห็นครับโอเค ต่อไปมาฟังเพลงสบายๆกันบ้างดีกว่านะครับเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ พูดถึงความรักที่ บางครั้งการที่เราถูกบอกรักเราก็อาจจะทำให้แบบ หลงกับความรักไปได้แล้วก็อาจจะผิดหวังกับความรักไปได้ใครที่เหมือนกับบทเพลงเพลงนี้ช่วยผมร้องด้วยกันไปฟังกันเลยครับ คุ้นๆกันไหมฮะขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว ขอบคุณมากๆครับใครตบมือขอให้รวยๆ มันต้องอย่างนี้ สุดยอดมาก สวัสดีครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม คนก็ทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันไว้ใจ เชื่อใจทุกๆคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน ทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารักที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร ก็เสียใจ และยอมให้แต่เขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแค่เขาพูดว่ารักได้ไหม